สวัสดีครับทุกคน ตาตั้มทีวี วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ ช่องของเรานะครับ ซึ่งช่องของผมนี่แหละ ปีนี้น่าจะเข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว ถ้าผมนับไม่ผิดนะ ของช่องนะครับ ตั้งแต่เปิดช่องมา จุดเริ่มต้นนะครับของการทำช่องตาตั้มทีวีก็คือผมอยากจะทำเป็นเหมือนไดอารี่ เก็บความทรงจำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเที่ยวเรื่องรีวิวสินค้าเรื่องต่างๆ เหมือนเป็นบันทึกส่วนตัว นั่นคือจุดประสงค์แรกที่ผมตั้งใจจะทำไว้ ซึ่ง ในวันที่ อาตีซะว่าตอนนี้ ครบ 5 ปีของทางช่องนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆ หลายๆช่องเนี่ย ระยะเวลา 5 ปีนี่ป่านนี้เขาเปิดสร้างรายได้กันไปได้แล้วนะ แต่สำหรับตาตั้มทีวีเนื่องจากเรามีเรียกว่าเป็น point จุดยืนมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นเหมือน เป็นบันทึกส่วนตัวเป็นไดอารี่ส่วนตัวของผมนะครับ ที่จะทำเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เสพได้ดูได้เข้ามาร่วมวิเคราะห์วิจารณ์ อาจจะไม่ได้ทำตามกระแสหรือว่า ทำเหมือนกับ คอนเทนต์ที่จะมาเรียกเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นยอด sub วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เลย ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ผมเปิดในหน้าแรกของ YouTube นะ YouTube Studio จะเห็นว่า ปีนี้นะครับ 2025 ที่กำลังทำคลิปอยู่เนี่ย ตอนนี้เป็นเดือนกุมภานะครับกำลังจะเข้าเดือนมีนาแล้วนะ จะเห็นว่ายอด sub อันนี้ผมเปิดให้ดูหลังบ้านเลยนะ ยอด sub ของผมตอนนี้อยู่ที่ 1,219 Subscribe นะครับ จะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยตรงข้อมูลวิเคราะห์ช่องเนี่ยจะเห็นว่ายอดดูนะครับอยู่ที่ 8,600 นะครับ แล้วก็ เวลาในการรับชมคือ 400 ชั่วโมงนะครับ คลิปล่าสุดที่เพิ่งลงไปนะครับคราวที่แล้วก็คือเปลี่ยนยาง Pirelli จะเห็นว่ามีคนเข้าชมแค่ 5 วิวเองนะ <laughs> แต่สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าอยากจะทำช่อง หรือว่ากำลัง มีแผนว่าอยากจะเปิดสร้างรายได้เนี่ยวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ทำไมต้องเป็นวันนี้แหละครับ เพราะแบบนี้ นี่เมื่อผมคลิกเข้าไปดูนะ ในปุ่มสร้างรายได้ การเป็นพาร์ทเนอร์ของ YouTube นะครับ ในปัจจุบันปี 2025 เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบนะครับมาดูแบบแรกก่อน แบบแรกคือ นะดูข้อกำหนดเขานะ <coughs> อันนี้นะครับ มี ยอดนะครับการรับชมวิดีโอทั้งหมด 3,000 ชั่วโมง นะครับ หรือนะใช้คำว่าหรือเลือกอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับมียอด การชม Short นะครับก็คือคลิปวิดีโอสั้นเนี่ย3 ล้านครั้ง นะครับซึ่งของผมมีแค่27อันนี้คือตัดไปเลยผมต้องใช้เป็นเงื่อนไขอันบนนะก็คือยอด 3,000 ชั่วโมงซึ่งวันนี้นะ จะเห็นว่ายอดรับชมของผมอยู่ที่ 2,995 ชั่วโมงขาดอีก5ชั่วโมง ผมคาดเดาว่าภายในวันนี้ ถ้า YouTube อัปเดต ยอดตรงเนี้ยผมจะถึง 3,000 ชั่วโมงและต้องมียอด Subscribe นะครับ เริ่มต้นนะที่500ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 1,200 แล้วอันนี้เกินละ แต่ว่ายอดวิวตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะต้องให้ถึง 3,000 ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 2,995 เวลาที่อัปเดตเท่าที่ผมสังเกตดูก็คือถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณบ่าย 3 โมงบ่าย 3 โมงของวันนี้นะ และจะทำให้ผมสามารถ สมัครนี่เป็น partner กับทาง YouTube นะ จะพูดว่าเป็นการสร้างรายได้เลยก็ มันก็ได้นะ สำหรับการเป็น partner นะครับของ YouTube ที่ผ่านเงื่อนไขที่ว่ามาเนี่ย เราจะสามารถเปิดการรับสมาชิกได้นะครับในช่องนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยตรงนี้มีการรับสมาชิกนะครับ แล้วก็ให้แฟนๆโต้ตอบกับเราได้นะครับมี Super Thanks นะครับแล้วก็สามารถปักตะกร้าช้อปปิ้งคิดว่านะผมเดานะเพราะผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรก และ การร่วมเป็น partner แบบที่2นะครับซึ่งคาดว่าผมจะยังไม่ได้ในเร็วๆนี้นั่นก็คือยอดวิวถึง 4,000 นะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ 2,995 และกำลังจะ 3,000 ในตอนบ่าย 3 วันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แต่ถ้าผมทำยอดวิวได้ถึง 4,000 อันนี้ผมจะสามารถนะครับ สร้างรายได้จากโฆษณา ในช่องก็คือเวลาเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปของผมแล้วมีโฆษณาขึ้นมาแล้วถ้าเพื่อนๆไม่กดปิด <laughs> ถือว่าเป็นการช่วยเหลือของทางช่องนะผมก็จะได้รายได้จากตรงนั้นด้วยนะครับมีโฆษณาทั้งในวิดีโอแล้วก็ใน Short ด้วยก็ ตรงนี้เป็นผลพลอยได้แล้วกันคือเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่านี่ผม วันนี้ช่องตาตั้มทีวีเนี่ย ก็มาถึงจุดนี้โดยที่ จะบอกว่าไม่คาดหวังเลยก็คงไม่ใช่แต่มันก็ไม่จุดประสงค์หลักที่ผมจะต้องพยายามทำให้มันถึงเป้าเพื่อที่จะสร้างรายได้หรือว่ามาเป็น partner กับทาง YouTube ให้ได้ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วกันของตาตั้มทีวีแม้ว่ามันจะใช้เวลานานไปนิดนึงนะ5 ปีเนี่ยกว่าจะเริ่มมาเป็น partner ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับตอนบ่าย 3แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าหน้านี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่า บ่าย 3แล้ว อีกแค่ 5 ชั่วโมงเนี่ย ผมจะได้ไหมและผมจะ ได้สมัครเป็นพาร์ทเนอร์ยูทูปหรือเปล่านะครับรอกันแป๊บ อ่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ใกล้เวลาละ เหลืออีกประมาณ 2-3 นาทีนะ ก่อนจะถึงเวลามาชวนเพื่อนๆดูข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะครับว่าของช่องตาตั้มทีวีนั้น มีข้อมูลของช่อง เป็นยังไงบ้าง มาดูตรงนี้ดีกว่าเนื้อหายอดนิยมนะครับนี่จัด rate เลยนะณวันนี้นะครับ จะเห็นว่า เคสตู้ปลา MATX นี่มียอดวิว เยอะมากนะครับเป็นอันดับหนึ่งในช่วงนี้รองลงมาก็คือลองเล่น Room Girl นะครับก็เป็นเกม PC นะ อันดับ3นี่เป็นการรีเซ็ตไส้กรองเครื่องฟอกอากาศนะครับ แล้วก็อันดับที่4นี่จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการพับ reflector นะครับ หรือที่บังแดดอะไรพวกนี้นะ และอันดับ5ก็เป็นคอนเทนต์คล้ายๆกันก็คือ วิธีรีเซ็ตเครื่องฟอกอากาศเหมือนกันนะเป็นคอนเทนต์ยอดนิยมเลยนะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรที่ดูแบบไม่น่าจะมีคนดูเยอะแต่จะบอกว่า อยู่ในอันดับติด top five ตลอดเวลานะพวกพับ reflect บังแดดหรือว่าอย่างพวกเปลี่ยนไส้กรองรีเซ็ตค่าของเครื่องฟอกอากาศอะไรพวกนี้มีคนดูเยอะนะอันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆเอาไว้ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำช่องแล้วก็อยากจะ boost ยอดวิวให้ได้เยอะๆนะครับก็ดูเป็นแนวทางแล้วกัน เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ 15.00 แล้วมาดูพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ยังเป็น 2955 อยู่นะผม 2995 โทษทีต้องการอีก 5 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ครบ 3,000 เอ้ยสมัครได้แล้ว <laughs> ครบแล้วครบได้เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนจะกดสมัครผมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ผมได้ 3,300 นะครับ 3,300 ชั่วโมงก็คือ เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ล่ะ เมื่อกี้ขาดอีกเท่าไหร่นะขาดอีก5ผมได้มา8โอเคเอาละกดสมัครไปพร้อมกันเลย อยากรู้เหมือนกัน ว่าเป็น partner แล้วสมัครยากไหมอ่านข้อมูล เริ่มนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะ ยอมรับนะครับ ทำยอดวิวให้ครบ 4,000 ชั่วโมงใน 1 ปีเพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้นะครับ เอาละครับ ลงชื่อสมัคร Adsense นะครับ ผมสร้างบัญชีใหม่นะครับ แล้วยังไงเอ่ย ลงชื่อ ในส่วนหน้าล็อกอินอาจจะมีการเซ็นเซอร์นะครับ <coughs> เพื่อความเป็น private ตอนนี้ผมต้องเลือกประเทศในการเรียกเก็บเงินเจอละไทยโอเค หลังจาก กรอกชื่อที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็สมัคร Adsense นะกับทาง YouTube เขาขอ ตรวจสอบข้อมูล โดยทั่วไปจะใช้เวลาไม่เกิน 1 วัน ตอนนี้ก็คงเป็นขั้นตอนรอการตรวจสอบนะครับ ก็ มาให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถ้าเราผ่านเงื่อนไขนะครับในการสมัครเป็นพาร์ทเนอร์กับทาง YouTube นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามช่องตาตั้มทีวีกันด้วยนะครับ แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรอัปเดตและเดี๋ยวเราจะมาคุยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ